สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ จะมา พูด รายได้นะครับ จะมาพูดเรื่องรายได้รถดั้มให้ฟังนะครับผม ว่า มันเหลือมากเหลือน้อยเท่าใดนะครับ ทั้งงานเที่ยวแล้วก็งานทอยนะครับ เอายกตัวอย่างอย่างรถผมนะครับ แถวบ้านผมนะครับ รถผมแถวบ้านผมนะครับ บ้าน นี่แหละบรบือบ้านบ่อนี่แหละ นะครับ เอาแถวบรบือแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะส่วนมากเลยแล้วกันนะครับ ที่เป็นแบบเดียวกันกับผมเนาะ อันนี้ก็ยังอยู่ที่งานทอยนะครับท่านผู้ชม ยังอยู่ที่งานทอย 2,000 เที่ยวนะครับ ยังไม่เต็มนะครับ อันนี้ก็เข้าไปร้อยที่ พันที่ 7นะครับเนี่ย ยังไม่เต็มเลยนะครับ น่าจะมี อีกนะครับ น่าจะ 2,000 กว่านะครับ เอางานเที่ยวก่อนนะครับ เอางานทอยก่อนดีกว่า เพราะวิ่งงานทอยอยู่นะครับ งานทอยนะครับท่านผู้ชม งานทอยก็คือ ราคาไม่เต็มอย่างเงี้ย แบบวิ่งใกล้ๆนะครับ งานทอย ความหมายของงานทอยวิ่งใกล้ๆ ก็คือ วิ่งในแปลง วิ่งในพื้นที่ของเขานะครับ ก็คือ เอาดินของเขาจากตรงนี้แล้วก็ไปเทตรงนั้นอย่างเงี้ย เอาเที่ยวเท่าไหร่ รถดั้มเอาเที่ยวเท่าไหร่ นะครับ อย่างที่ของพวกผมรับมานะครับ ก็ เท่าใดล่ะ อย่างที่รับมานี่ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ได้ราคาอยู่นะครับ ร้อย เท่าไหร่วะ แมคโครไป 70นะครับ แมคโคร 70 รถไถ 30นะครับ รถไถ 30 แล้วก็ ไอ้ รถดั้มอีก 60 บาทนะครับ รถดั้มอีก 60 บาท หรือไม่ก็อาจจะเป็น 55 บาท หรือ 50 บาทอย่างนี้นะ ก็ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ น่าจะ 60 บาทนั่นแหละ นะครับ ที่เหลือๆอยู่ แล้วทีนี้ก็มาปันกันออกนะครับ มาหักออกนะครับ อย่าง สมมุติว่า 160 บาทนะครับ เนี่ย ผมบ่รู้ว่าเถ้าแก่เพิ่นรับมาเท่าใดนะครับ เพิ่นเอิ้นมาแล่นก็มาแล่นนำเพิ่นเอารถ นะครับผม แล้วก็ ผมสิวางได้อะ วิ่งได้วันละนะครับวันละ40เที่ยวตีเอาอย่างต่ำนะครับ วันละ40เที่ยวสมมุติว่าเที่ยวละ60บาทเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ท่านผู้ชม60บาท10เที่ยว600 20เที่ยว 1,200 ก็ 2,800 2,800นะครับ น้ำมันวิ่งยังเชี่ย เอาเบิร์ดมือแล้วกันนะครับน้ำมันก็หมดอยู่ประมาณ500แล้วกันเนาะน้ำมัน500นะครับ ก็เหลือ นะครับ 2,000 ตีเอาไว้ว่าเหลือ 2,000 นะครับงานทอยแต่ละมือ นะครับ ก็ใครเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ ราคาก็โอเคอยู่ได้กันอยู่ นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าบาทหนึ่งออก2บาทอยู่พี่น้อง นะครับตามที่ผมคิดนะ เดี๋ยวไล่เงินก่อนเดี๋ยวสิบอกอีกที่หนึ่ง นะครับว่าสรุปแล้วเหลือเท่าใดกันแท้ นะครับ ว่ายคือน้ำเต็มแท้วะ แล้วก็ อย่างทอยเอาทอยส่วนมากเลยเขาจะรับกันประมาณ150บาท150บาทโดยส่วนมากนะ150บาทแมคโครก็เอาไป70แมคโคร70รถดั้ม50เป็นเท่าไหร่แล้วโอ้ มาขูขี้ตมใส่หัวรถกูอีก ไปได้บ่เนาะ ไปได้บ่เนี่ย ได้ไม่ได้ครับมาดูกัน โอ้ สบายครับ โอ้ย เอ้ยมาขูขี้ตมใส่ของกัน เห็นว่าติดอยู่ขากระจกเนี่ย150 บาทนะครับ150 บาทก็หักแมคโครไป70รถดั้ม50นะครับเป็นเท่าไหร่แล้ว รถดั้ม50ก็เป็น120นะครับ รถไถก็เอาไป25 บาทนะครับในหน้างานทอยก็รถละ5 บาทนะครับถ้าสมมุติว่ามีนายหน้าเนาะ ถ้าไม่มีนายหน้าก็ ถ้านายหน้าเอา10 บาทรถดั้มรถไถก็สิเหลือ คือรถดั้มทีมพวกผมจะให้เหลืออยู่50 บาทอยู่แล้วแหละ ถ้าใครคิดจะออกรถดั้มเด้อนะครับ ก็ราคามันก็ได้บ่แพงได้บ่หลายนะครับรถไถเป็นตาให้20 บาทว่าพี่น้องคุณอ่ะ มันจอดนอนอยู่พุ่นอ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นะครับผมงานเที่ยวนะครับงานเที่ยว งานทอยก็ทุกคนก็ น่าจะ คร่าวๆแล้วแหละเนาะ ต้องขออภัยนะครับแสง ดูมันครับ เที่ยวละ20 บาทก็พอ จอดนอนอย่างเงี้ย จอดนอนอย่างนี้ต้องเอาไป20พอ นี่นะครับถอยที่ถมคลอง อู้อู้อู้ ยังเลยวะ คาเบิ้งแล้ว รถไถนอนพวด ถอยมานิดเดียวนะครับ ถ้ารถเอียงนิดนึงก็คือหยุดเลย สำบายแท้ มาขับแท้ไหนเนี่ย แต่กูไปนอนมึงดู ดินตมครับ ตบดากออกจากหน่อยก่อน โอเคครับ อย่างงานเที่ยวเอางานเที่ยวที่นี่ งานเที่ยวก็ เที่ยวละ250 บาทนะครับผมเอาแบบ ผมแลนแล้วกันนะครับ250 บาทครับค่าตักก็80 บาทนะครับ ค่าตัก80 บาทอย่างเมื่อวานนะครับเมื่อวานไปวิ่งงานเที่ยวนะครับ ผมได้ คือบ่อดินมันไกลครับ บ่อดินไกลอีหลีท่านผู้ชม ผมได้15เที่ยววันเนี่ยได้15เที่ยวนะครับ250 บาทนะครับลบก่อนแมคโคร80นะครับเหลือ170 บาท170 บาทลบ170 บาทลบไอ้ลบยังไงวะ ลบในหน้า ในหน้า10 บาทคือ150 250ยังไม่รวมเกรดนะครับแล้วแต่ บางคนก็รับ25พร้อมเกรดนะครับ เกรดก็ค่าเกรด30 บาทครับท่านผู้ชมวันหนึ่งก็ วิ่งได้อย่างเมื่อวานได้15เที่ยวนะครับท่านผู้ชม เหลือ170 บาทเพราะว่างานผมมันไม่มีในหน้า นะครับผมหางานเองนะครับ หาเข้ามาหามาวิ่งเองกับพ่อผมนะครับ พ่อผมเกต นะครับ แล้วก็ ผมแลน ผมขับรถดั้มนะครับที่จริงก็ แลนน้ำกัน2คันแหละแต่ว่าคันหนึ่งเมื่อวานนี่มันนั่น สาย ไอ้นั่นแตกนะครับผม สายแตกเมื่อวาน ก็เลยซวยเลย ได้วิ่งคันเดียวไม่แล้วซ้ำ เหลืออีกอยู่8เที่ยว ไม่แล้ว นะครับผม นั่นแหละครับวันหนึ่งก็เฉลี่ยใส่ 10-20 เที่ยวนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะหางานได้มากได้น้อยนะครับ แล้วก็เฉลี่ยว่าค่าน้ำมันวันหนึ่งเอาตีเอาเป็นวันละ 1,000 แล้วกัน อย่างเมื่อวานนี้หมดน้ำมันไป 1,000 บาทนะครับ 15 เที่ยวก็เป็นเงินเท่าไหร่อะ 170 คูณ 15 เป็นเท่าไหร่พี่น้อง น้ำมัน 1,100 นะครับ ก็เหลืออยู่ เหลือใช้อยู่ โดยสรุปนะครับ รถดั้มนะครับ เฉลี่ยวันมากวันน้อยนะครับ วันละ 1,000 บาทครับผม วันได้มาก วันได้น้อย โดยเฉลี่ยใส่กันนะครับ บางวันก็ได้ไม่ถึงพันนะครับ บางวันก็ได้มากกว่าพัน บางวันก็ 1,100 1,200 นะครับ รายได้ก็จะอยู่ประมาณ 1,000 ต่อเดือนนะครับ ก็จะสองกว่าๆ ถึงสามนะครับผม เอาตีเอา 30,000 ไป นะครับ ถามว่าแล้วเอามาส่งงวดล่ะ ส่งงวดได้ไหมนะครับ ก็อย่างผมทำอยู่ผมก็หางวดนะครับ ผมก็เป็นงวดเหมือนกันนะครับ อย่างเดือนนี้ก็จะได้จ่ายวันที่ 25 นะครับ วันที่ 20 ถึงวันที่ 30 วันไหนก็ได้นะครับ ไฟแนนซ์ผม แล้วก็อีก ถ้าใครจะเล่นนะครับ มันจะคิดมากตอนหน้าฝนเท่านั้นแหละ ช่วงนี้นี่บอกไว้เลยว่ารถดั้มนี่ คันผู้ใดได้จอดนี่ขี้ไล่หลายเติบตั๊วพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ หน้านี้เนาะ นะครับผม ก็ลองเอาไปคิดดูครับว่าเป็นตาเล่นบ่นะครับผม อย่างของผมมันก็ผมอยู่บ้านเนาะ ยังหน้าเกี่ยวข้าวอย่างนี้ผมก็มีรถไว้บริการขนข้าวขนอะไรด้วยนะครับ คือรถเกี่ยวพร้อมขนข้าว เสียเดียวเลย เสร็จสรรพนะครับ อยู่กับผมเลย คือรับจบ มันถอเกี่ยวให้พร้อม แก่ให้พร้อม เอาไปขายให้พร้อม รออยู่เฮียนอย่างเดียวเลย <laughs> บางคนเขาก็ชอบแบบนี้ความสบาย บางคนก็อยู่กรุงเทพฯ นะครับ ก็โทรมาให้ตั้มเบิ่งให้แม่แหน่เด้อลูกนะครับ ตั้มเบิ่งให้พ่อแหน่เด้อ จังซี่นะครับ ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เอาตั้งแต่หว่านข้าวไป ผมอะหว่านข้าวตั้งแต่ไถฮุดพี่น้อง ตั้งแต่ไถแล้วก็ไปหว่านให้นะครับ ไปปั่นให้ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยครับ พร้อมเกี่ยว พร้อมเอาไปขาย รอเอาแต่เงินก็ได้ เป็นไดผมอะ <laughs> เอาอีหลีที่พี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นนะครับ ก็มันอยู่บ้านครับพี่น้อง มันต้องเอาหมดทุกอย่าง ไม่งั้นไม่พอใช้ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ให้นำแน่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ